ก่อนที่จะไปดูรายการคุยแซ่บ show
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับแขกรับเชิญคนนี้นะครับเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานนานมากนะครับแต่ว่ายิ่งอยู่ยิ่งดูดีไปถามเคล็ดลับนะครับจากเธอกันเลยดีกว่านะครับพี่ปุ้ยพิมลวรรณสวัสดีคร
นานมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะค
ะ
ครับ
ะ อยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่าวันนี้ใครที่กำลังถูบ้านอยู่
อืม
ครับ
ซักผ้าอยู่ถูบ้านกวาดบ้านอะไรก็ตามเนี่ยหยุดค่ะหันมามองจอนิดนึงนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะนี้ตรงกับวันที่4เดือน
อ
ครับ
4 วันที่4เดือน4เลขเบิ้ลขนาดนี้แจกไม่ยั้งแน่นอนคุณผู้ชมอย่า
า
อุ้ย
เพิ่งเปลี่ยนช่องนะคะเพราะอยากจะบอกว่าแต่ละปีเนี่ยผ่านไปเร็วมาก
ค่ะ
คือปีนี้เป็นช่วงสงกรานต์ปีที่54ของพี่ปุ้ยแล้วค่ะอุ้ยเลข 5พูดยังไงก็สะเทือนใจโอ้บางคนบอกว่าเลข5บ้านหนูนี่ฟันร่วงหมดปากแล้วนะบางคน
อืม อุ๊ย วาย
ครับ
บอกอุ้ยเลข5เป็นคุณย่าคุณยายแล้วบอกเลยค่ะคุณย่าคุณยายนี่ก็จะเป็นย่าแล้วอย่ายอมแพ้อย่าปล่อยตัวค่ะเราสามารถทำตัวเราให้ดูดีในแบบของเราได้เพราะฉะนั้นอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยตั้งใจฟังให้ดีค่ะเพราะว่าคงไม่มีใครไม่เคยหนักมาก่อนคุณผู้ชมดูหน้าพี่ปุ้ยแล้วคุณผู้ชมจะชื่นใจคือหน้านี่นะปัญหาเยอะมากมีทั้งริ้วรอยคุณผู้ชมค่ะมีทั้งรอยหมองคล้ำมันดูโทรมไปหมดปัญหาทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอนี่นะเอาง่ายๆแก่คำเดียวเลยค่ะแต่ส่วนตัวที่เลือกพูดถึง
อืม
Trylagina คุณผู้ชมค่ะ Trylagina กระปุกแดงนี่นะเพราะว่าเขาน่าเชื่อถือมากปีนี้ Trylagina อยู่มาในวงการทีวีนะ16 ปีแล้วค่ะแล้วเราก็จะเห็นกระปุกแดง
อืม
Trylagina ในทีวีบ่อยมากๆคุณผู้ชมลองคิดตามนะถ้ามันไม่มีคนซื้อจริงๆอะ
ค่ะ อืม
ถ้ามันใช้ไม่ดีจริงๆอ่ะก็คงไม่ได้มาพูดขายตรงๆกับคุณผู้ชมแบบนี้ 4-5 ปีจริงไหมคะ
ครับ
เขาอยู่ได้ด้วยคุณภาพของสินค้าจริงๆค่ะแล้วเอาง่ายๆคุณผู้ชมค่ะดูผู้ชายแบบพี่โน่นี่
อืม
ผู้ชายแบบพี่โน่ที่เมื่อก่อนพี่โน่เขาจะมาดื่มมา drink ตัวจริงแล้วช่วงหนึ่ง้ก็ไปทำสวนด้วยนะคะแล้วระดับพี่โน่นี่จะโทรสั่งครีมเซรั่มมาจากต่างประเทศก็ได้จริงไหมคะ
โอ อ๋อ ใช
ครับ
่
แต่พี่โน่ก็เลือกใช้ Trylagina แล้วคุณผู้ชมดูพี่โน่ในวัย 58 อีก 2 ปีรับเบี้ยผู้สูงอายุจริงๆจ
โอ้โฮ อาดูดิ
<laughs>
ริงๆอ่ะจริงๆ 50ก็ใช่
เอ็นดู
เออ
นะคะแต่นะคะเห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมคะเปิดใจลองหรือยังคะสิบปากว่าไม่เท่าลองเองจริงๆเมื่อกี้เห็นพี่โน่แล้วเห็นพี่ปุ้ยแล้วเอานี่ให้เห็นพี่ปุ้ยสมัยอ่านข่าวเป็นป้าปุ้ยอ่านข่าวคุณผู้ชมคะเห็นทั้งตัวเลยตอนนั้นอ่ะโห
อืม จริงจริงนี่สมัยนั้นเรียกป้า
20 30นี่แหละแล้วจริงๆเนี่ยจับหนูจำได้นะหนูจำได้ไหมจริงๆป้าปุ้ยป้าปุ้ยนะเป็นป้าปุ้ยปัวแองจี้ไปเลย
สมัยนั้นเรียกป้าปุ้ยจริงๆนะ นี่ไง โอ๊ย
คือเพราะว่าหน้ามันไปเกินอายุจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ปัญหาทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นนะกลับมานั่งตรงนี้นะ54เต็มแล้วนะ
โอ้
happy นะคะคิดไม่ผิดที่
ค่ะ
5-6 ปีก่อนกล้าเปิดใจใช้ Trylagina ค่ะเพราะริ้วรอยของคนเรามันไม่ได้มีเฉพาะริ้วรอยแนวนอนนะคะ
อืม อืม
ริ้วรอยแนวตั้งก็มีแล้ว Trylagina เนี่ยทำได้ดีทั้งริ้วรอยแนวตั้งและแนวนอนค่ะคุณผู้ชมมาดูแนวตั้งแนวตั้งนี่ผู้ชายจะเห็นชัดมากก็จะมีหว่างคิ้วใช่ไหมคะมีร่องน้ำหมากแล้วก็มีร่องบนปากส่วนแนวนอนก็จะมีใต้ตาที่เป็นเส้นยิบยิบยิบมีตีนกาแล้วก็มี
อืม ใช่ครับ
ค่ะ
เส้นเส้นบนหน้าผาก
ค่ะ
อ่าฮะ
Trylagina บอกว่า ทั้งหมดเนี่ยมันจะแลดูบางเบาและจางลงภายใน 14 วัน อันนี้ไม่ได้พูดเองเพราะเขามีเอกสารรับรองค่ะ
โอ้ ค่ะ
ครับ
แต่คุณผู้ชมขาต่อให้พี่ปุ้ยพูดยังไง ถ้าคุณผู้ชมฟังเพลินๆแล้วยังไม่ตัดสินใจไม่เปิดใจลองรับรองไม่มีทางรู้ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากคุณผู้ชมจะฟังแล้วเนี่ยคุณผู้ชมต้องเปิดใจลองและต้องเชื่อพี่ปุ้ยด้วย
อืม ค่ะ
รับรองคุณผู้ชมไม่ผิดหวังดีกว่าเดิมเด็ดกว่าเดิมหลายเท่าแน่นอนค่ะ แล้วอย่างที่บอกก็คือวันนี้ 4 เดือน 4 เลขเบิ้ลโปรมันจะไม่ดีได้ยังไง
อา
เพราะฉะนั้นใครฟังมาหลาย ๆ ครั้งแล้วเนี่ยยังไม่เคยตัดสินใจซื้อวันนี้ค่ะ
ครับ
นี่
ต้องซื้อวันนี้เพราะหาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว คุณผู้ชมกดมาจองให้ทันจองก่อนนะคะ
อืม
ที่หมายเลข 1577 นะคะ จองก่อนแล้วเอาไปเป็นของฝากช่วงสงกรานต์ก็เลิศนี่เป็นสีสะใภ้ก็เอาไปฝากแม่ย่าแน
อืม อุ๊ยดี่ดีค่ะ
เป็นลูกสาวก็ไปฝากป้าเป็นฝากแม่ฝากยายอะไรก็ได้นะคะ
ค่ะ
ครับ
โทรจอง 1577 1577 เบอร์นี่เลยค่ะ 1577 หรือว่า Line @Trylagina Brand คุณผู้ชม 200 สายเท่านั้นที่จะได้นี่ค่ะ 2 กระปุกใหญ่แบบนี้
โอ
แล้วก็จะได้อีก
้
2 กระปุกพกพาเป็น 4 กระปุกแล้วนะ
ค่ะ
ยังไม่พอวันนี้คุณผู้ชมจะได้โลชั่นน้ำหอมกันแดด
ค่ะ
นี่ตัวใหม่
อืม
เป็นโลชั่นน้ำหอมและกันแดดด้วย 5 ชิ้นนี้หมื่นนะคะหมื่นกว่าบาทค่ะคุณผู้ชมขาแต่จ่าย
อุ๊ย อุ๊ย
2,990 บาท แล้วคุณผู้ชมเอาไปใช้ยาวๆมันเยอะมาก เอาไปใช้ยาวๆ
ครับ
4-5 เดือนเลยค่ะ พอหารมาแล้วตกวันละแค่ 30 กว่าบาทเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้โลชั่นน้ำหอมกันแดดตัวใหม่หลอดใหญ่บึ้มแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
นอกจากจะกันแดดแล้วยังหอมแพงหอมสดชื่น แล้วยังบำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื่นด้วยแล้วก็ผิวเราเนี่ยจะแลดูสว่างกระจ่างใสด้วยค่ะ
อื
คุณผู้ชมดูนะ
ม
มันหอมมากจริงๆ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นน้ำหอมจากต่างประเทศเลย นี่เนื้อบางเบาซึมง่าย หอมสดชื่น
ลองด้วย
หอมไม่ฉุนค่ะคุณผู้ชมค่ะที่สำคัญมันกันแดดได้อีกด้วยนะคะ
นั่นน่ะสิกันแดด
ครับ
เหมาะกับหน้าร้อนเหมาะกับเมืองไทยนะคะ
อีกต่างหาก
มีมาปีละครั้งคุณผู้ชมต้องรีบจองเลยนะคะ
ตายแล้ว
ครับ
กันแดดด้วย
1577 ค่ะ 1577 หรือว่า Line @Trylagina Brand นะคะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมจะได้
ดู
2 กระปุกใหญ่คุณผู้ชมจะได้
อืม
2 พกพา แล้วคุณผู้ชมก็จะได้โลชั่นน้ำหอมกันแดดด้วย 5 ชิ้น 2,990 บาท ใช้ยาวๆ 4-5 เดือนเลยค่ะ
ดีอะ
พอหารมาแล้วเหมือนเราบำรุงหน้าตอนเช้า 15 บาท
ครับ
บำรุงหน้าตอนเย็นอีก 15 บาท แล้วทั้งหมดนี้หนักๆแบบนี้จัดส่งให้คุณผู้ชมฟรี คุณผู้ชมสามารถรูดบัตรก็ได้นะคะ หรือว่าของถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายก็ได้ค่ะ แต่ต้องโทรจองนะคะที่ 1577 อุ้ยเหลืออีก 70 สายสุดท้าย
โอ๊ยตายเร็วมากพี่ปุ้ย
คนโทรเยอะมากจริงๆ คุณผู้ชมกดย้ำๆมาเลย 1577 นะคะ เพราะว่าโปรวันนี้คุ้มมากจริงๆค่ะ แล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่า Trylagina เนี่ยดาราตัวพ่อตัวแม่ในวงการใช้เยอะ
ครับ
แอบบอกว่ามีทั้งออกตัวและไม่ออกตัวนะคะ
อ่ะจริง
ถ้าไม่ดีจริงใครจะออกมาพูดให้ตั้ง 4-5 ปีก็เสียชื่อเขาหมด
ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นพี่คิมไหมพี่คิมนี่หูปากแจ๋วมากนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงพี่คิมด่าตายนะคะไหนจะเชฟป้อมอีก
ครับ
ค่ะ
เชฟป้อมก็ทำงานหน้าเตานะคะ อายุ
อ๋อ
63 แล้วนะปีนี้ แต่หน้าเชฟป้อมนี่เห็นตัวจริงอะเป๊ะจริงๆค่ะ
ค่ะ ใช
ครั่บ
รีบโทรที่ 1577 นะคะ หรือว่า Line @Trylagina Brand นะคะ เหลือไม่ถึง 30 สายแล้ว
โอ้ เดี๋ยวก่อนคุณขา
ค่ะ
มันจะหมดแล้วค่ะใช่ไหมคุณขา
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจริงๆ จะ
10สายแล้วพี่ปุ้ย
ว่าไหลลงเรื่อยๆเลย 9 8 แล้วนะคะ จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะ คุณผู้ชมขารีบนิดนึงนะคะ เพราะว่า 4 เดือน 4 เนี่ยของมันมีน้อย 2 กระปุกใหญ่ 2 กระปุกพกพา แล้วก็โลชั่นน้ำหอมหลอดใหญ่ๆ
วายพี่ปุ้ยค่ะไม่ทันแล้วค่ะต้องขอสายเพิ่มค่ะพี่
แบบนี้ ขอสายเพิ่ม
ต้องขอเพิ่มแล้วค่ะ
เขาจะให้ไหมคะเนี่ยค่ะ 5 ชิ้นเอาอย่างนี้โปร
ไม่ทันแล้ว
4 เดือน 4 มันก็ปีหนึ่งครั้งหนึ่งอะนะคะ
ค่ะ
พี่ให้ไปอีก 5 นาที แบบไม่จำกัดสาย
อุ้ย
แต่คุณผู้ชมต้องรีบโทรจองที่ 1577 โทรเลยค่ะ ตอนนี้กดเลยตอนนี้ กดตอนนี้เลยค่ะ 1577 จองไม่ทันวันนี้รออีกทีก็นู่นเลยค่ะ
ครับ
ปีหน้านะคะ
ว้ายอีกนานเลย
1577 นะคะ คุณผู้ชมค่ะหรือว่า Line @Trylagina Brand คุณผู้ชมจะได้ 2 กระปุกใหญ่ คุณผู้ชมจะได้อีก 2 พกพา แล้วนี่ค่ะ โลชั่นน้ำหอมกันแดด คุณผู้ชมฟังให้ดีๆ โลชั่นน้ำหอม หอมแล้วยังกันแดดด้วยนะคะ
เลิศ
5 ชิ้นนะคะ จากหมื่นกว่าบาทจ่ายเพียงแค่ 2,990 บาท เอาไปใช้ยาวๆเลยค่ะ พอหารมาแล้วตกวันละแค่ 30 กว่าบาท
คุ้ม
หนักมากนะคะที่ถืออยู่เนี่ยค่ะ อดทนอยู่นะคะ <laughs> ส่งฟรีค่ะ รูดบัตรก็ได้ หรือของถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมค่อยกดจ่ายก็ได้นะคะ ที่หมายเลข 1577 ตัวนี้เป็นโลชั่นน้ำหอมกันแดดตัวใหม่ หลอดใหญ่ๆ ปกติเขาขายกันเป็นพันนะคะแต่วันนี้
ครับ
4 เดือน 4 ให้ฟรีไปเลยในเซ็ตเพราะใกล้สงกรานต์คุณผู้ชมต้องหอมด้วย คุณผู้ชมต้องกันแดดด้วย แล้วไม่เหนอะหนะด้วยเหมาะกับเมืองไทยมากๆค่ะ 1577 หรือว่า Line @Trylagina Brand 4 นาทีสุดท้ายคุณผู้ชมต้องรีบนิดนึง แต่ต้องโทรจองตอนนี้ที่ 1577 หรือว่า Line @Trylagina Brand นะคะ 2 กระปุกใหญ่
ค่ะ
2 พกพา โลชั่นน้ำหอมกันแดด 5 ชิ้น 2,990 บาทนะคะ ที่หมายเลข 1577 ราคาเหมือนปีแรกเลยค่ะ 2,990 บาทได้ทั้งหมด 5 ชิ้น แล้วก็ได้แบบไม่ใช่ของแถมด้วยได้แบบตัวใหญ่ ๆ เลย
แล้วนี่หอมมากเลยนะแล้ว
หอมมาก
ฮะ
ทาไปไม่วอกด้วยนะ
ครับ
ไม่วอกแล้วก็หอมผิวนุ่มด้วยคุณ
หอม มันส่วนใหญ่มันจะแบบถ้าหอมก็หอมกันแดดก็กันแดด
ใช
แต่นี่คือหอมด้วยกันแดดด้วยคุณผู้ชมค่ะ
่ เลิศ
1577 หรือว่า Line @Trylagina Brand ค่ะ คุณผู้ชมจะได้ 2 กระปุกใหญ่ คุณผู้ชมจะได้ 2 พกพา แล้วคุณผู้ชมก็จะได้โลชั่นน้ำหอมกันแดดหลอดใหญ่ ๆ แบบนี้เอาไปเลยนะคะ 5 ชิ้น 2,990 บาทที่หมายเลข 1577 นะคะ จะบอกคุณผู้ชมว่าโปร 4 เดือน 4 1 ปีมีครั้งที่สำคัญโปรวันนี้เฉพาะรายการคุยแซบโชว์เท่านั้นค่ะ
เลิ
ขอบคุณครับ
ศ
ขอบคุณ
พี่ปุ้ยคร
ขอบคุณค่
มากค่ะ ขอบคุ
ั
ะพี่
ณมากค่ะ
บโอ้โปรก่อนสงกรานต์นะครับเอา
ปุ้ย
ค่ะ
ไปแบบว่าดูแลตัวเองกันก่อนเล่นน้ำสงกรานต์กันได้เลยนะครับช่วงหน้ากลับมาคุยกับน้องมิ้นท์ชลิดากันต่อนะครับกับการถูกโกงตัวเลขมากกว่า
ครับ
7 หลักเลยนะครับในคุยแซ่บโชว์ครับ
ดูรายการคุยแซบโชว์จบแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ